สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี มื้อนี้ได้เวลาຫຼົກກ້າແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ดำนาແລ້ວ. ມື້ນີ້ກໍຄືຈ້າງເຂົາເຈົ້າມາຫຼົກກ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໄຖເນາະ. ເບິ່ງພຸ້ນ ຈ້າງໄອຣອນມາໄຖ ຈ້າງເຂົາເຈົ້າຫຼົກກ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄ່າຈ້າງນີ້ຄືວັນລະ 150,000 ກີບ 6 2 12 ວັນລະ 250 ຫຼື 60 ບາດນີ້. ເບິ່ງ ດຽວຄູນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນແປັບໜຶ່ງ. ຖືກວັນລະ 240 ບາດພີ່ນ້ອງ ເປັນເງິນບາດ ວັນລະ 150,000 ກີບ. ເອີຍ ອີຫຍັງເດ້ ເອີຍ ຫຼົກງ່າຍຢູ່ບໍ່? ຮະ? ຫຼົກງ່າຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມັນຖີ່ເນາະ. ນີ້ເປັນມື້ແລກເລີຍເດ້ນີ້. ຈ້າງມາຫ້າຄົນ ຫົກຄົນ ເທິງຄົນໄທ. ຄົນໄທນະຈ້າງພິເສດເນາະພີ່ນ້ອງ ຈ້າງຕ່າງຫາກ. ມື້ນີ້ຈ້າງລວມ ມື້ອື່ນຈັ່ງຊິແບບເໝົາເຂົາເຈົ້າມາຫຼົກກ້າຕ່າງຫາກເນາະ. ຫຼົກກ້າມື້ແລກ.
ມັນທັນແກ່ ຄັນແກ່ແຮງຫຼົກບໍ່ໄດ້ ມັນຫາກຫຼາຍ ມັນຍັງ
คุยอยู่กับสิขาดก็ทำแล้วขาดตัวคอ แต่คุยออกเพื่อคุยถึงที่ขาดตัวคอ ส่วนที่เกี่ยวไม่ได้เลย
คือมันทีมันขาด
แต่ว่าคุยมันก็ทั่วนะ มันคือเรื่องตะมันไม่ตะ แต่มันอะไรคุย มันขาด ขาดว่าต้นของที่อะไรแต่เป็นอย่างนั้นนะ อาหาร
ใช่เนี่ยแต่มันบ่ถี่เนาะ
อยากงาม
มันบ่ถี่แห้งยากกว่านี้นะ
แล้วออกงามออกดีเนาะ
ปกติกะอันนี้แห้งลกยากกว่านี้ได้ กะขอข้าว
ขอข้าวเนี่ย
ขอข้าว
ขอข้าวเนี่ยเรื่องเกี่ยวนะมันเกี่ยวมันเนาะ
แม่นเขาข้าวหอมแบบ
เขางั้นแต่ว่า
บ่
มันบ่ได้งั้นเลย
มันก็งั้นอยู่หันบ่หลายปานใด
บอกกลาง ออกกลางเลย
งั้นบ่แห้ง
มันแนวเขา
เขา
อันนั้นนะ ฮะแนวเขา
เขาหาหอมหาในกะอันต้องขึ้นใจ
ตัวนี้มันบ่หอมปานใด
กูก่อนย่างกายหอมหุยหุยคือเขากัน
หอมพอ เออ
หน้าทำแม่ของเลย
เออ บ่หอมคือเขาอะ บ่หอมพอนะคันเป็นของขาวแต่ว่ามันเป็น
เขาเจ้าบ่นี่
นะ
โอ้เขาเหนียว
อันนี้เอานี่แหละ
หอมแล้วข่อยต้องใบเขาเจ้า งานก่อนหุ่ยหุ่ย
แล้วนี่อย่างแค่เขาจะเอาเขาเจ้าบ่ออกเลย
เขาเนี้ยต้องใจ
เขาเจ้าเครื่องสอบเพราะว่าไม่ออก แล้ววันนี้เขาพูดมา
ได้จะได้จักเกาะ
เอาก็แค่อะไรเป็นเกียร์นี่สอบอยู่ ไปตามอยู่ได้จะได้อย่าถาม
ก็เอาน้ำข่อย
มันเห็นอะไรเนาะ ของน้าแจ้งเห็นมาตีของเด้ เตียวเครื่องสอบมันไปบ้านในสี่ให้
น้ำข่อยมันก็บ่ได้หลายดอกแต่ถ้ามันจะมาอะไรเด้
อันนี้เด้ของน้าแจ้งหันมาตีเอา ตีอะไรไปบ้านในสี่ให้มันใส่หน้าแจ้ง มันก็เลยไล่สอบเติบ งามงามมึงหน้าแจ้งมันใส่
นี่กับวันนี้นะ จักได้ได้ยินมาบอกว่ามันเดือกเอาอยู่
เดี๋ยวเอาหันไหนมันก็ได้หน้าแจ้ง
แต่เจ้าว่าเที่ยวบ่เที่ยวบ่จัก
เห็นหันมันมาตีเอาของเด้ตียกหัว ตีเอาเครื่องสอบ ไปบ้านหน้าแจ้งในที่ให้
เหี่ยวเว้ย
นี่เรียนบอกว่ากันอย่างไรให้มาตีเอาเอง
เดี๋ยวนี้ รถไปแปะแล้วของจัก พอบอยไปน้ำเอาพอบอยบ่ไปน้ำ
เจ้าก็เลยอันบ่
เอออันไหนเขาว่าอยู่
บัดนี้ก็อันนั้น
ว่าผมไปถึง
ถ้าฟังว่า เบิ่งก็เลยรอตะกี้เว้ากันแล้วว่า
ไปเบี้ยงมันหา
เขา บ่มีไม้มีตอกเพราะว่า
ผู้โพงมัน เกี่ยวค่ะ
ไม้ฮักเขาก็บ่ใส่ในเตียงในเติงเขาเป็นยวงเอา
ได้เกี่ยว
เออยัง
ใจตาบอด
ยังโอ้ย
อีอ่อง
มันทำทุกถิ่นมันโลกอะไรอย่าง
อ๋อ อีอ่อง
ไปไงวะ
ไม่ใส่ตาแบบ
เดี๋ยวนี้เขายังเขาบอกมันบ่เดี๋ยว
มันมีดามา
เสียใจ
เออมีดามาว่าอีตาบอดเออ ดามาเลยแบบว่า
เนี่ย บ่บอยได้ว่าไปเรียก เสียตัวไรกับพ่อที่จ่ายให้ จะมาสิได้จะบ่เนาะ
เปลี่ยนตา
เออ
เขาก็สิได้
มันยามันเท
นี่แหละเล็กน้อย ยังเนาะ
มันเกิดมันเป็นตะ
ยักมา
แต่ว่ายังน้อยป่ะค่ะ
เกิด
อายุ24 25 ปีป่ะค่ะ
นี่อะไรกันนะ
ดู เออโตเนาะ
ศัลยกรรมแต่ก็ยากเลย
เขา สี่
ตัวไรพอกินข้าวเสียหายพ่อจะพิจารณา
สี่สาม
พี่มันจะศัลยกรรมมันยังเนาะอีกทอดเนาะ
อืม
จะว่าน้ำคมคบ
ถือก่อน
งามแต่ว่า
หนาค้ำ
เนาะได้ละ
ไม่เห็นว่าคอมเมนต์กัน คอมเมนต์ว่าอยากงามบ้าไปหน่อยตายไป
เขาก็มี
เป็นตายป้าไม่ถึง
อยากงามอย่างเดียวกับอะไรมันนะจะต้องมีเงินพอมันตอบมา
เรื่องคงไปนะ
จะเสียหายเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าอยากงามอย่างเดียวไรพี่น้อง
หรือว่าผมจะเหลือ
ไม่มาอยากงามอยากงามซื่อๆบ่ไรอีกจะต้องมีเงินพอ
ยังทางลามาแล้ว
จะมีบ่ไรเงินคือข่อยเพราะมันอยากว่ามันจัดแหละ
ต้องพูดลามกเนาะ
มีความใจที่สวยโ
อ้าวก็ได้ปลาได้คัก
อ้าวบ่สร้างยังเขาตั้งสาวหน่อยเตรียมยันเนาะ
เดี๋ยวสั่งตั้งงานหัวหลุด
เนื้อผ้า ไปเบิ่งอยู่บ่แต่ว่าเนื้อผ้ายังมีผ้าอะ
หัวหลุด
หัวโลนได้เดี๋ยวนี้
ฮะ แล้วก็แกะกี่ดังนั่นกินเอง
เออ
สาเป็นสร้างกูสาเป็นสร้างหาผัวเอ้ยฮะบ่
แบบโจทย์ แบบ มันจะได้ตัวเองไปว่าว่าจังไหน
เนื้อผ้ายังมีผ้าเนื้อเสร็จให้เบิ่งแล้วก็แหลกมือเขาแล้วก็ กวาดทุลังแล้วก็มาใส่ปาก
เดี๋ยวจะเท่พง
โอ้ยปลาเออ
ดัง
เอามาจากขวง
ปลา
ดังเลยสิ
เนี่ยมันออกจากตา
ถูก
โอ้
หลายเนาะ
เอาไปดูไปงมเบิ่งจะอะไร
มันคะอยู่ในสกได้เนาะ
มันขาดที่แน่นอน
ที่ขาดไปหาเก็บเอา
เออมาเก็บคนพ่อเต็มเลย
บัดลำ บัดลำก็ไปหาเก็บเอาบัดลำมันก็ลอย
เออ
บ่ลงไปหาให้บ่พูดมาอยู่เลยค่ะโอนบ่ไปบ่โกก็ได้
นี่แล้วมันจุก
ซื้อไข่ให้ลูกก็กินแต่ไข่ลูกก็ได้ ซื้อไข่แต่หนึ่งเลยซื้อหามือเบิดละ โอ้ยมันดิ้นแดบๆอยู่แต่บ่มีถุงยางใส่ไปปรุงนะมันก็ดิ้นแดบๆอยู่
แล้วหมักอันนั้น
พวกไปหาขึ้นได้บัดนี้
มาแล้วสิกินค่ะ
มาเอาปลาแน่
กินน้ำ
ใช้ของยังแกคือ ยังเอาขู่ไปเอาอยู่นะโอ้บ่
เออ มาเอาเสีย
ป้าจะกินแต่แท้
มันกินอยู่แล้วมันมาจะถิ่ม
ยังมันเอาขู่ไปใส่ปลาย
จ้าคนเราจะไป
เอาไหมสะเบ็ดเอาไหมเอา
เจ๊
โอ้เป็นยุดอันนั้นผู้บ่
โอ้ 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 ลูกมันเลย
ได้มันมีหมวกเข้าไง
จ้า อ๋อ ยอมใช่ไหม
เงินหนาเลย หมวกหน้า
หัว
ไอ้ที่ใส่เบิดสิ เด็กหน่อยเข้าไปใส่แล้วครับ
โอ้ อีน้อง
ใช่เขาสิแล้วเขาเห็น เป็นจ้าเป็นจ้า
เดี๋ยวไปใช้ลูก
ไม่ไปเอาไป
ครูอยู่อันนั้นเด้อลูกเด้ออยู่แพร่หันเด้อ เอามาใส่ปลาเด้อลูกเด้อ พี่น้อง
ให้เกือบ
ปีนี้กาโรคง่ายเนาะ ดกข้าวเดียวได้2 4 6 6มัด โอ้ ลกง่ายแห้งเนาะ
ดินมันแบบว่า
ดินมันบอเป็นดินตม
น้ำบ่ได้นี่ กับดินที่แข็งน้ำบ่ได้นี่เขาก็ถอบง่ายถอบเลย
ดินแหนน
ลูกกาน้ำน้อยหนึ่งมันถอบเลยบ่ต้องมีแนวถอบ ถูกไหม น้ำได้ถอบหนามันจะ
ลกง่ายพี่น้องกะ
แม่ดำหน้าบุญซีมาบุญบ่ได้แดดเด้อทั้งใดเนาะ
มัน
บ่ได้แดด บ่ได้ตากแดดมาดำหน้าเองก็บ่ได้แดดมาแดดทั้งนี้ทั้งบ้าน
เดี๋ยวแดดก็บ่มีน้ำแล้วกูฮะ กูเสร็จ
จะฝนตกของได้เหรอ
เอาตกนี่เนี่ย
ฝนตกเลยเนาะ
ตกบ่แห้ง
ห้ากระแดดนี่2-3 มื้อ
ตกบ่แห้งตกแง่ๆเลย
เดี๋ยวเฮ็ดเวียกม่วนนะ
ขึมเลยอยู่
เลย
ฝนบ่ตกเนาะ
เป่งน้ำก็บ่ตก เนาะน่ะ
เดี๋ยวจะได้หนังนี้
นี่ฮะกับแต่เบ่งตกบาง2-3มื้อนี่แหละ แต่กี้เป่งบ่ตก มันฝนตกหลาย
ป่วยเกิน จะมาป่วยเกิน
ไปบ่ได้เลย
ตกเลย
พระเจ้าป่วยเกินมากกับบ้านเขาค่ะ นอนบ่ได้ฝนตก
อีหยังเขาจะมาหลายมาดีแท้น้องจ้ะ
มันฝนตกนอนบ่ได้แล้วฮะกับบ้าน จะมือเลยต้องไปจะมือแล้วโซ่พวกเขาไปเอาอันแหละ
พี่น้อง แล้วเนาะ
เออร้านเป็นกระถุงอยู่บ้านนี้ มันเครื่องนอนเครื่องในเงี้ยเราก็ใส่ตู้เย็น
ได้หลายเติบได้น้องเขาลงมา
วันนี้น้ำซุปก็มีแต่ตอนมันเปื่อยแน่เด้อถ้ากาไฟมากก็ลวกกินไฟอยากก็ลวกกิน
มันจะมีเงินได้บุญนี้เราไปทำกินแต่กินดากินไปกิน
แต่น้ำกินจนได้
บอกไปเอาไปเอาพี่ก็บ่ไป
บ่ไปเลย
บุญ
เพื่อนกับเพื่อนเขาเพื่อนกับโซ่เพื่อนข่อยมือไม่
จักหน่อยก็เครื่องได้นี่
เดี๋ยวเขามาบ้านเลย
เพอมันดกง่าย
เขามาบ้านเขาก็โทรมาชวนข่อย
ดกง่ายแห้งเนาะพี่น้อง
ไป
กะบ่เคยดกง่ายปานนี้จักเทื่อปีนี้
มาซื้อของกินของอยากไปแล้วก็บอกมาเอา
กะดกง่ายขนาด
มันสิได้ซื้ออีเราให้ไปเอา
เออ ข้าวเดียวได้
บ่ไป
เออร้านเป็นกระถุงที่น้ำซุปเพื่อต้มเนื้อไว้อันเอ้ย
แค่นี้พี่น้องเอ้ย
เปื่อยอีหลี ผู้ที่แซ่บบ่ได้เปื่อยแห้ง มันได้เด่นไผ่เมื่อยแล้วก็
เนี่ยตายยังสิเลือก
อยากเขาหัดกำลังกายอีแปลงสันจบ
ไปขึ้นแล้วว่าบอกเขาก็ไปเห็นแล้วว่า